สวัสดีค่ะนักเรียน นะ วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยวิชาภาษาไทยนะคะ ในเรื่องมาตราตัวสะกดแม่เกยนะคะ แม่เกยเอ่ยวาจา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นะคะ มาตราตัวสะกดแม่เกยเป็นอย่างไร นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ะ จุดประสงค์นะคะของการเรียนรู้นะคะในมาตราตัวสะกดแม่เกยนะคะ ก็คือ บอกลักษณะของมาตรานะมาตราเกยหรือแม่เกยได้ อันที่สองอ่านและเขียนคำมาตราแม่เกยได้ อันที่สามมีมารยาทในการอ่านนะคะ เรามาดูกิจกรรม คำศัพท์นะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ กล้วย ค่ะกล้วย ยาย สร้อย กระต่าย ควาย ถ้วย นักเรียนลองหัดสะกดนะคะ ลองหัดสะกดนะคะ ใครที่อ่านไม่คล่องนะคะ พยายามหัดสะกดออกมาเป็นคำพูดก่อนนะคะ แล้ว ค่อยอ่านรวบนะคะ แต่ถ้าใครที่อ่านสะกดได้พยายาม สะกดในใจ แล้วพยายามอ่านออกมาให้เป็นคำออกมาเลยนะคะ มาอ่านพร้อมกับคุณครูใหม่ 1 2 3 กล้วย ยาย สร้อย กระต่าย ควาย ถ้วย แล้วเรามาดูกันซิว่า แม่เกย นะคะ มาตราตัวสะกดแม่เกยอยู่ตรงไหน นะคะ อยู่ตรงไหน ดูนะคะ ครูเคยบอกว่ามาตราตัวสะกดคำว่าตัวสะกด ตัวสะกด อยู่ทำไมคะ หลังสุด หลังสุดนะคะ เพราะฉะนั้น มาตราตัวสะกดที่อยู่หลังสุดนะคะ ก็คือตัวนี้ นะ แล้วที่เห็นเป็นยอยักษ์ก็คือเป็นแม่ เกย นะคะ แม่เกย นะคะ นักเรียนก็งงอันนี้ก็มี ยอยักษ์เหมือนกันแต่อันนี้มันอยู่ข้างหน้าถ้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่ นะคะ ข้างหน้าเนี่ยคือพยัญชนะต้น ต้องดูให้ถูกนะคะพยัญชนะ ต้น นะคะ บวกด้วยนะคะ <coughs> บวกด้วยสระเวลาผสมคำมันต้องมีสระอยู่แล้วบวกด้วยสระ บวกด้วยนะคะถ้า มีวรรณยุกต์ ก็ใส่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ บวกด้วยนะคะ วรรณยุกต์ วรรณยุกต์นี่ถ้ามีนะคะ ถ้ามีเราถึงใส่ถ้าไม่มีต้องใส่ไหมไม่ใส่นะคะ แล้วก็บวกด้วยตัว สะกด ตอนนี้เราเรียนแม่อะไรแม่เกย แม่เกยก็คือตัวสะกดยอยักษ์นั่นเองนะคะ ตัวสะกดยอยักษ์อ่ะเรามาดูกันต่อนะคะ เห็นไหมคะสิ่งเหล่านี้มีอะไรที่เหมือนกัน เห็นสีเหลืองนี่ไหม นี่ก็คือตัวสะกดแม่เกยนั่นเอง ตัวสะกดเหมือนกัน ตัวสะกดเหมือนกัน นั่นก็คือแม่เกย นะคะก็คือใช้ยอยักษ์ สะกด นะคะใช้ยอยักษ์สะกดอยู่หลังสุด นะคะอยู่หลังสุดเลย นะคะถ้าอ่านคำก็คือกลอ อวยยอกวยไม่โท กล้วย นะคะยออายอเห็นไหมคะ ยออายอไม่มียอยออายอยาย นะคะ จำไว้เลยว่าตัวสะกดนี่อยู่หลังสุดนะหลังสุด นะคะ เห็นไหมพยัญชนะที่อยู่ด้านหลังมีคำเรียกว่าตัวสะกดทุกอย่างที่เรียนมาที่ครูสอนมามีแม่อะไรแม่กกใช่ไหม นี่ กอไก่นะคะ แม่อะไรแม่กลสอนไปแล้วนะคะ แล้วก็บอกอยู่เสมอว่าตัวสะกดเนี่ยอยู่หลังสุดนะคะอยู่หลังสุด นะจะมาอยู่ข้างหน้าอยู่ตรงกลางอยู่อะไรไม่ได้นะคะตัวสะกดจะอยู่หลังสุด นะคะ ผสมให้เกิดคำขึ้นมาใหม่นะคะ ตัวสะกดมีกี่มาตรานะคะ ก็เคยสอนไปแล้วนะคะ ถ้ารวมกันแล้วความก็9มาตราแล้วแต่ บทที่เขาบอก8มาตราก็คือมีตัวสะกดที่มองเห็นอีก1มาตราก็คือ อะไรคะแม่อะไร แม่กอกาไง แม่กอกา อีก แม่กอกาก็จะเป็น9นะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เกยนะ มาดู เห็นไหมคะ มาตราเกยแม่เกยนะคะเป็นคำที่ผสมด้วยสระต่างๆก็คือมีพยัญชนะต้น นะคะบวกสระบวกวรรณยุกต์ก็ว่าไปนะคะแต่ที่สำคัญเลยตัวสุดท้าย ต้องเป็นตัวสะกดด้วยยอยักษ์นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย ใบเตยนี่ใบเตย เห็นไหมคะยอยักษ์มาแล้วอันนี้เนย อันนี้หอย เห็นไหมยอยักษ์สร้อยเห็นไหมคะ นี่ยอยักษ์ นะคะ จำไว้นะแม่เกยยอยักษ์อยู่ข้างหลัง นะคะอยู่หลังสุด นะ มา ดูคำนะคะ เนยเห็นไหมคะชัดเจนนะ นอเอยอเนย ขาย ช่วยเห็นไหมคะยอยักษ์สะกดอยู่ข้างหลังหมดเลยนะพลอย ได้ ลอยเห็นไหมคะ ยอยักษ์สะกดอยู่ข้างหลังหมดเลยนะคะ เอาไว้ที่อื่นไม่ได้นะคะเพราะว่าคือตัวสะกด เพราะคือตัวสะกดนักเรียนอย่าไปไว้ตรงอื่นนะ ถ้าตรงอื่นแล้วมันก็จะอ่านเป็นตัวสะกดแม่เกยไม่ได้นะคะ เฉย โดย หาย ผู้ชายเห็นไหมคะ วินัย แม่เกยทั้งนั้นเลย นะคะ ข้อสังเกตนักเรียนอาจจะสับสนถ้านักเรียนไปเจอสระเอีย สระเอีย นะคะ มาตราตัวสะกดแม่เกยอยู่ข้างหลังแต่สระเอีย เฮ้ยยอยักษ์อยู่ข้างหลังด้วยแต่ ไม่ใช่ตัวสะกดมันคือ สระนะคะนักเรียนมันคือสระจำให้ดีนะ ถ้าพบลักษณะนี้นะคะไม่ใช่ตัวสะกดนะ มันคือสระ แต่ถ้าตัวสะกดนี่มันจะต้องมีสระ อีกตัวหนึ่งถึงจะมีตัวสะกดอยู่สุดท้ายอย่างนี้นะคะ สอใช่ไหมคะสออัว มันคือสระอัว สระอัวเมื่อ นะคะ เมื่อบวกตัวสะกดปุ๊บนะคะ ตัด ไม้หันอากาศออก ก็จะเป็นคำว่าสวย นะคะ ถ้าเอาตัวสะกดมาผสม นะคะแต่อันนี้นะคะแต่อันนี้คือสระเอีย นะคะสระเอียนะ ไม่ใช่ตัวสะกด นะถ้าพบอย่างเงี้ย นะคะ อย่าเข้าใจผิดว่า จะเป็นแม่เกยนะ มันคือสระเอียนะคะจำไว้เลยนะคะเด็กๆ ต่อไป นะคะ ครูจะให้บทอ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราจะแคปบทอ่านลงไลน์นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะ ไปฝึกอ่าน อันนี้ก็ฟังคุณครูอ่านก่อนเรื่อง น้องฝ้ายกับคุณยายสาย มาดูซิว่าเราจะพบมาตราตัวสะกดแม่เกยเยอะขนาดไหนนะคะ น้องฝ้ายเจอแล้วหนึ่งตัวน้องฝ้าย เป็นนักกีฬาว่ายน้ำเห็นไหมคะ ของมหาวิทยาลัย พละศึกษาแห่งหนึ่ง ทุกวันศุกร์สุดท้าย ของเดือนน้องฝ้าย จะเป็น ครูพี่ฝ้าย ฝึกสอนการว่ายน้ำแก่น้องๆ ทั้งชายและหญิง ที่สนใจ ทั้งชายเห็นไหมทั้งชาย ว่ายน้ำอีกแล้วนะคะ โดยมาแล้วคะ ให้ความรู้ว่าการว่ายน้ำจะช่วย ทำให้ร่างกาย แข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายๆ เยอะไหมคะ มาตรา แม่เกยเยอะเลยนะคะเยอะเลยตามที่คุณครูขีดเลยลองไปอ่านแล้วก็หา นะคะลองไปหาดู นะคะ ต่อไปนะคะ ตอนบ่ายครูไม่ขีดแล้วนะ เดี๋ยวลองไปหากันดูเองนะ ว่ามีแม่เกยเยอะขนาดไหน ตอนบ่ายน้องฝ้ายแวะไปที่ร้านกล้วยกล้วย สวัสดีและทักทาย คุณยายสายเจ้าของร้าน คุณยายสายเป็นหญิงสูงวัยที่ขยันขันแข็ง ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เคยนอนตื่นสายและแต่งตัวสวยอยู่เสมอ ลองไปอ่านแล้วก็หาแม่เกยนะคะ ต่อไป ที่ร้านของคุณยายสาย มีสารพัดกล้วย กล้วยหักมุก กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยหอม ทั้งสุก ห่ามและดิบ มีกล้วยแปรรูปจำนวนมากมาย กล้วยทอด กล้วยแขก กล้วยตาก กล้วยฉาบ กล้วยกวน กล้วยเชื่อม โห เยอะจริงค่ะ แม้กระทั่งขนมกล้วย ซึ่งเป็นฝีมือของคุณยายทางนั้นนะ คุณยายเก่งมาก ท้ายนะคะ น้องฝ้ายวางเป้ที่สะพายและช่วยคุณยายขายของ คุณยายมองหลานนึกชมอยู่ในใจว่า หลานฝ้ายของยายน่ารักมีน้ำใจและไม่นิ่งดูดาย นักเรียนลองไปหานะคะ เดี๋ยวเรามีแบบฝึกให้นะ นักเรียนก็มาตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวเราลองมาช่วยกันตอบนะคะ บทอ่านเรื่องน้องฝ้ายกับคุณยายสายมีตัวละครใดบ้าง เอาที่สำคัญนักเรียนลองตอบมาให้ครูก็ได้ค่ะ ที่สำคัญมีอะไรคะ ก็มีน้องฝ้ายใช่ไหมก็มีน้องฝ้าย น้องฝ้ายกับใคร คุณยายนั่นเอง คุณยายอะไรคะ คุณยายสายนะคะ คุณยายสาย อันที่สำคัญก็มีแค่2ตัวละคร บทอ่านเรื่องน้องฝ้ายกับคุณยายสายมีใจความสำคัญอย่างไร ใจความสำคัญคืออะไรคะ น้องฝ้ายเป็นใคร เป็นนักกีฬาว่ายน้ำและเป็นคุณครูสอนว่ายน้ำด้วยใช่ไหมคะ และน้องฝ้ายก็มีคุณยายชื่อยายสาย ยายสายขายกล้วยถูกไหมคะ มีทั้งกล้วยสุก มีกล้วยจำหน่ายเยอะแยะมากมาย มีทั้งแปรรูปด้วย มีทั้งขนมด้วย ก็นี่ก็คือใจความสำคัญนะคะ นักเรียนต้องหัดสรุปให้ได้ อ่านแล้วลองหัดสรุปดูนะคะ ต่อไป นักเรียนคิดว่าการกระทำของหนูฝ้ายเป็นอย่างไร นักเรียนพอนักเรียนอ่านเรื่องปุ๊บ นักเรียนก็ต้องมาดูว่าจากที่อ่านเนี่ยหนูฝ้ายเป็นอย่างไร เป็นคนอย่างไรนั่นเอง นะคะหนึ่งหนูฝ้ายนิสัยดีไหม เห็นไหม เป็นนักกีฬาว่ายน้ำ ขยันขันแข็งใช่ไหมคะ ว่ายน้ำอย่างเดียวเป็นนักกีฬาไม่พอยังทำไมคะรู้จักทำมาหากิน สอนว่ายน้ำด้วย แถมเมื่อกลับมายังช่วยคุณยายทำไมคะ ขายของด้วยแสดงว่า ฝ้ายเป็น เด็กอย่างไรนะ การกระทำของหนูฝ้ายเป็นยังไง นะคะ นักเรียนก็ลองวิเคราะห์ออกมานะคะลองวิเคราะห์ออกมา การกระทำของหนูฝ้ายก็คือเป็นคน ทำไมคะ เป็นคนอะไร ชอบช่วยเหลือใช่ไหมคะ ช่วยเหลือคุณยาย มีความตั้งใจ นะคะ จนได้เป็นนักกีฬาว่ายน้ำนี่เป็นต้นนะคะ ลองวิเคราะห์ออกมานะคะ ลองหัดคิดออกมานะ นักเรียนต้อง ลองหัดคิดลองวิเคราะห์นะคะ อ่านเนื้อเรื่อง นะคะ แล้วผลสรุปว่าได้อะไรบ้าง ถ้านักเรียนวิเคราะห์ได้เนี่ย นะคะ รับรองสอบก็ผ่านฉลุยแน่นอนนะคะ ต่อไปที่ 4 นักเรียนจะนำข้อคิดจากบทอ่านนี้ไปใช้อย่างไร นะ ข้อคิดเช่นอะไรบ้างคะ คุณยายตื่นแต่เช้าใช่ไหม ไม่เคยตื่นสายเลยเห็นไหม ไปแล้วเป็นคนที่ขยันขันแข็ง ถ้าเราตื่นเช้าเรารู้จักขยันขันแข็ง เราก็จะทำไมคะ เป็นเด็กดีใช่ไหมคะ ถ้าในอนาคตเราก็จะได้ทำงานที่ดีๆ เพราะเราเป็นคนขยันถูกไหม นักเรียนก็หาข้อคิดจากเนื้อเรื่อง นะคะ ลองคิดแล้วลองบอกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ว่าหนูได้อะไรจากที่หนูอ่าน นะคะ หรือ จะไลน์มาบอกคุณครูก็ได้นะว่าหนูได้อะไร หนูอ่านแล้วหนูได้อะไร นะคะ ลองฝึกดูนะคะเด็กๆ อันนี้ผ่านนะคะ เราเข้าสู่แม่เกยของเราต่อ ระหว่างเปียกับโปรย คำว่าเปียกับโปรย โปรยนะคะ ครูบอกเมื่อกี้แล้วว่า ถ้านักเรียนเจอ A เนี่ย E ยอนี่ก็คือสระอะไร สระเอียใช่ไหมคะ มันใช่ตัวสะกดไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวสะกด ไม่ใช่แม่เกยสะกดนะจำให้ดี แต่คำนี้ สระคือสระโอ พยัญชนะต้นปอปา นะคะ พร้อมกับตัวควบกล้ำนะคะรอ และตัวสุดท้ายนี้ก็คือแม่เกยค่ะ แม่เกยก็คือตัวสะกดนะคะจำให้ดีนะ ปรอโอ ยอโปรยนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะนี่คือสระเอีย นะคะ แยกส่วนประกอบของคำมาดูนะคะ นี่ มีพยัญชนะต้นคำนี้ก็คือคำว่าหายใช่ไหมพยัญชนะต้นก็คือลายหอ นะคะ เวลานักเรียนอ่านนักเรียนต้องพยายามอ่านแค่เสียงของมันหอ ไม่ต้องเอารูปมันมาด้วยรูปก็คือหีบอะหอหีบไม่ต้องเอามานะ มันจะมองเห็นเป็นภาพแล้วว่าหอหีบอามันก็ไม่ได้เพราะนั้นเอาแค่เสียงมาหอ สระก็คืออา ตัวสะกดคืออะไรคะยอ นะแม่เกยหออายอหาย ต้องไปฝึกนะคะ พยัญชนะต้นคอ เอาแค่เสียงมันมานะ สระก็คืออะไรคะอุ ตัวสะกดยอคออุยอ คุยนะคะคออุยอคุย เกมแยก คำมาตราแม่เกยมาดูซิ นี่ ที่มีขีดถูกนะอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ หอยใช่เตยใช่ ด้วยใช่น้อยใช่อันนี้คำว่าเบี้ย ไม่ใช่ นะคะปุ๋ยใช่เห็นไหมคะ สร้อยป่วยสาหร่ายใช่อร่อยใช่นะคะ ในนี้มีสองคำที่ไม่ใช่ก็คือคำว่าเปียกับคำว่าเบี้ยนะคะ คำว่าอ้อยใช่นะคะ ใช่นะคะไฟฉายใช่ ตาข่ายใช่น้อยหน่าใช่บ่ายใช่รอยเท้าใช่ คำว่าเฉยใช่นะคะ เลื้อยใช่เพียไม่ใช่นะคะ อันนี้คืออะไรพยัญชนะต้นพอบวกคำควบกล้ำลอลิง นะคะแล้วก็มีแค่สระเอียเท่านั้นนะคะไม่ใช่นะคะนี่คำว่าเสียไม่ใช่นะคะสวยใช่ นะ เดี๋ยวแบบฝึกหัดเราก็จะมีให้นักเรียน นะคะ หาว่าอันไหนนะคะเป็น ที่สะกดด้วยมาตราแม่เกย นะคะ กับตอบคำถามนะแต่เราก็จะทำใน Google Form ที่คุณครูได้ส่งการทดลองวิชาคณิตศาสตร์แล้วแต่รอบนี้เป็น ภาษาไทยนะคะข้อที่1นะคะตอบได้หลาย นะคะตอบได้หลายตัวเลือก นะคะ ตอบได้หลายตัวเลือกนะคะ ต้องตอบให้หมดนะคะถึงจะได้5คะแนน แล้วก็ข้อที่2นะคะมี ข้อย่อย5ข้อนะคะ ข้อย่อย5ข้อต้องตอบให้หมดนะคะถึงจะได้5คะแนนทั้งหมดมี10คะแนนเดี๋ยวนักเรียนลองไปทำดูนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่เกยของเราจบแค่นี้ก่อน นะคะ วันนี้ก็เอาแค่ภาษาไทยนะคะ เท่าที่ครูทำทันนะก็ จะมาต่อเรื่อยๆนะคะบ๊ายบายวันนี้สวัสดีค่ะ